ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะมาตามโค้งสุดท้ายของน้าจอยนะคะ มาตามแนวทางของเพิ่นนะคะ เพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นไปนอนอยู่วัดฝันว่ามีผู้หญิงสองคนมาบอกเลขสามโตหางเดียวนะคะ ส่วนน้าจอยเพิ่นกับฝันเห็นอ้ายเพิ่นนะคะอ้ายคนที่ทำงานนำกันนะคะ เสียแล้วนะคะมาบอกเลขสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปฟังนำกันเลยค่ะ น้าจอยเจ้าเสียหยามันแล้วไป
บ่ค่ะบ่ทันได้เบิกบ่ทันได้หยังอยู่ฝนก็ตกหมด
คือกันเลยของข่อยหญ้าเต็มอยู่จังซี่ล่ะ
ซุมื้อ
ฝนบ่แม่นสามมื้อสามคืนละติฝน
โอ้ เนี่ยน้ำอยู่กลางไร่นั่นท่วมหมดนี่นั่น
ท่วมมัน
อืม
อันมันปานนี่ใส่ปุ๋ยจักเทียบไป
บ่ค่ะ
บ่ทันใส่
บ่ทันได้ใส่
กะว่าเสียหญ้าแล้วจังสิใส่มันบ่
เสียหญ้าใส่รอบเดียวเลยเนาะ ปีบางหันได้เงิน 30,000 กว่าเนาะ
มันอยู่นี่พอ3 ไร่บ่น่ะ
พ่อยค่ะ มัน5 เดือนเนาะได้เงิน30,000 กว่าเนาะ
แสดงว่าเจ้าเฮ็ดเถิงอยู่ข่อยบ่ได้จักเที่ยมันข่อย
ฉีดฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนอาทิตย์ละเที่ยเอาแต่น้อยๆซั่นนี่
ซ้ำนี่นี่ฉีดฮอร์โมนเลยแม่นบ่
สมมติว่าวันอาทิตย์นี่ สมมติว่าวันอาทิตย์นี่เฮาฉีดมันบ่อาทิตย์หน้าเฮาก็มาฉีดใหม่จังซี่แหม
อันสรุปว่าเจ้าได้ไร่ละหมื่นกว่านี่ ข่อยถามเนี่ยเจ้าฉีดฮอร์โมนจักเที่ย
ฉีดฮอร์โมน ว่ามัน7-8 เที่ยเพิ่นบอกว่า
ฉีดอาทิตย์ละครั้ง
แม่น
ประมาณ7-8 เที่ยเศร้าเลย
เศร้าเลย
ข่อยสิเฮ็ดคือเจ้ามันก็นะ
เพราะว่าพันมันท่วมหัวแล้วเฮาฉีดฮอร์โมนบ่ได้
ฉีดแต่ช่วงน้อยๆนี่แต่น้อยๆนี่ฉีดจักเที่ยละ
บ่ทันได้ฉีดจักเที่ยเลยนี่บ่ทันได้เสียหญ้าเพราะ
ต้องเสียหญ้าก่อนยังฉีดฮอร์โมน
แม่นมันเพราะอันมันเป็นปุ๋ยทางใบแหม
บัดนี้เว้าเรื่องเลขเด้บัดนี้ อันนี่แม่เจ้าอันแม่รักกันเพิ่นไปนอนอยู่วัดเพิ่นได้นั่งสมาธิได้เลขบ่งวดนี้
เล่าฝันว่ามีผู้หญิงสองคน ผู้บักงาม แล้วว่าใส่สุดขาวระวางสิล่ะ แล้วว่าอันเพิ่นเขามาหาแม่อยู่ในกุฏมันเป็นกุฏน้อยๆเนาะเพิ่นนอนเพิ่น อันแม่เลยว่า อัน เพิ่นเลยว่า รักรักลูกลูกว่าซั่น มาเอาของดี เนี่ยเราว่าอันลูกไปยังผู้ใดเราก็ถามเลยเนาะ ผู้ใดก็บ่ต้องถามเราว่า
บ่เป็นคนบ้านเฮามันบ่
บ่ เราว่าผู้ใดก็บ่ต้องถามเมาของดีระวางสิล่ะ บัดนี้เราก็ตื่นเราอยู่ในความฝันเราก็เราตื่นขึ้นเราก็ย่างออกไปเอาของดีนำเขา
เพิ่นเอาหยังมาให้
อยู่หม่องท่าหน้าวัดนี่เขาเจ้าว่าอันเขาเจ้ามาเบิ่งว่ามันมีพญานาคอยู่หน้าวัด อยู่ทางลงพญานาคน่ะเพิ่นว่าเพิ่นย่างไปทางลงพญานาคนั่น
ทางก่อนสิลงหนองน้ำ
แม่นมีผู้หญิงสองคนย่างขึ้นมาจากหันล่ะ
ขึ้นมาจากน้ำ
แม่น
ขึ้นจากท่าน้ำ
แม่นงามงาม
อืมอืม
เราเลยเอ้าเจ้าคือบ่เปียกเจ้าย่างขึ้นมานี่เลยว่าจังซี่
อืม
เฮ้ยหมู่ข่อยบ่เลยว่าหมู่ข่อยบ่เปียกดอกมีแต่เจ้าแหละสิเปียกลงนำหมู่ข่อยนั่น
อืม
บัดนี้ เราเลยว่ามานี่ข่อยสิเอาของดีให้ แล้วเขียนใส่ให้ได้ลักมาใส่มือเนาะ
เขียนหยังเขียนเลข
แม่น
อืม
เราเขียนใส่ให้ยายลักเนาะ 7785เนาะ
บ่
เขียนให้ใส่
เพิ่นฝันแต่มื้อใดนี่
เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่
อืม
เพิ่นว่าให้ตัดเหรียญนำเด้อเพิ่นว่า
ตัดเด่นตัดจังใด78ออกแล้วตัด85บ่
เออเพิ่นว่าตัด85ก็ได้
75
75ก็ได้
อืมคันตัดก็สิตัด85กับ75เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นเว้าซ้ำนี่แม่นบ่
แม่น
แล้วอันผู้หญิงสองคนเพิ่นเว้าอีหยังอีกบ่
เพิ่นว่า อันซ้ำนี่ล่ะข่อยปลุกเจ้ามาซ้ำนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ข่อยอันเห็นเจ้าอันอยู่วัด อันอยู่วัดตั้งวัดสิเป็น3 เดือนแล้วข่อยเห็นเจ้าซุมื้อซุมื้อเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ความเป็นจริงบ่เข้าพรรษาอันยายลักษณ์เพิ่นก็นอนวัดตลอดแม่นบ่
บ่แม่นเพิ่นก็ไปอันทำความสะอาดวัดเพิ่นก็ไปหยังตอนยามมื้อแลงตอนบ่าย 2บ่าย 3แล้วกลับขึ้นมาเฮียนมาเอาหลานหน่อย
แล้วก็ไปอีก
บ่แล้วก็นอนอยู่เฮียนช่วงเข้าพรรษานี่เราสิไปนอนวัดเลย
อืมบัดนี้น้าจอยฝันอีหยังบ่
งวดนี้ฝันอยู่
เพราะว่าตั้งแต่ต้องงวดข่อยมาสัมภาษณ์เจ้าฝันว่าอันลูกเจ้าตกปูนนะบัดนี้ใกล้มือมาฝันบ่
ฝันอยู่ฝันเห็นผู้ชายไอ้ที่ตายอยู่โรงงานนั่นล่ะ
ที่ว่าตกบ่ออันอวนบ่ย่อมอวนแม่นบ่
แม่น แม่น
ถ้าข่อยจำบ่ผิด
แต่ว่าเราบอกเลขแม่นดิ
บ่
อ้าย
ตอนบ่ทันตายแม่นบ่
บ่ตอนที่เราตายใหม่ๆน่ะ เราบอกเลขแม่นดิ
อืมเรามาหาบ่
เรามาหาเกือบแตกสามตัวเอามันทางหน้ามันเป็นสี่มันตอนนั้นเนาะที่เลขออกเนาะ517เนาะ
เออ
เออมันแม่นเลขมันออก417
เลขออก417แล้วบอกตัวใด
ไอ้นั่นบอก517
อืม
มันหลุยแต้มเดียวบัดนี้เราเลยมาว่าเอออันบัดนี้เลยออกไป เจ้าเป็นไผนี่เลยว่าจังซี่ล่ะ เจ้าเป็นไผนี่จำอ้ายบ่ได้ตีจำอ้ายบ่ได้ตีนางอันอ้ายใด ไอ้
บ่แล้วหน้าตาเปลี่ยนติตอนตายใหม่ๆกับตอนปัจจุบันที่มาหานี่บ่คือกัน
ขึ้น
โอ้บ่เงยหน้า
ได้ว่าเป็นผู้ใดอันเพิ่นก็เอิ้นนางเนาะอันนางจังซั่นจังซี่เนาะ ก็เลยว่าอ้ายอันเจ้ามาหยังนี่อ้ายมาบอกอ้ายมาบอกเพิ่นเลยว่าได้เลข79แล้วบัดนี้อ้ายสิมาล่านำบ่ซั่น
แล้วสิลาไปไส
บ่รู้จักเราสิลาไปไสเราสิลาไปไสผู้แล้ว
มันมีแต่บอกว่าสิมาลา อ๋อ
ว่าผัวเมียก็ทำบุญให้เราตลอดเนาะก็เหลียตูนเล่าเนาะ
ตะกี้เฮ็ดงานนำกันกับ
โอ้ตอนตะกี้ก็อยู่กินน้ำกันคักเนาะเฮ็ดงานน้ำกันอยู่กินโอ้กินข้าวน้ำกันเกือบสุขาบเอา
บอกหางเดียวนี่
แม่น
79
แม่นตอนที่มันออกอันเลข417เราก็บอกหา17
บอกหา17ออก417
แม่น
ช่วงที่ว่าอันเราตายใหม่ๆข่อยบ่ได้มาสัมภาษณ์อะเนาะ
แม่น
ที่ว่ามื้อเจ้าวุ่นวายกับงานศพเรา
แม่นค่ะ
บ่ได้มาสัมภาษณ์เพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นบนเป็นล่างมันบ่
แม่นบ่ได้
เพิ่นบอกแต่ว่า79
แม่น แล้วบ่ได้ฝันฮอดเราโดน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 
หัวตาฝันเห็นนี่มันบ่
หัวแต่ฝันเห็นเรานี่ล่ะแต่ว่าเราบอกเลขแม่นๆเด้ไอ้นี่
ก็บ่ได้แปลยากเด้อพี่น้องนะคะ สรุปคุณยายรักฝันผู้หญิงสองคนขึ้นจากน้ำนะคะ เอาเลขมาให้นะคะ เป็น785เพิ่นบอกให้ตัดน้ำก็ตัดได้85กับ75 78นี่บ่ตัดเพราะว่าออกแล้วนะคะ แต่ว่าน้าจอยฝันว่าอ้ายเพิ่นที่เสียไปแล้วเฮ็ดงานนำกันนะคะ มาบอกหางเดียวคือ79เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ